สวัสดีครับ CHAINAT on Tour คลิปนี้ พามาเพื่อนมาเที่ยวน้ำตกแปลกๆ ที่ว่าแปลกๆก็คือ เราเคยไปเที่ยว น้ำตก ตามนครนายกหรือว่าตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ เราเคยไปเที่ยวน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยไปทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกัน <laughs> อันนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกร้อน น้ำตกร้อน เป็นเช่นไร CHAINAT on Tour ก็ไม่เคยมา ไหนๆพาเพื่อนๆมาเที่ยวกระบี่แล้วก็มาหลายๆที่จะได้ อ่าแบบว่า ได้พาเพื่อนๆมาทัวร์กันด้วยนะเผื่อเพื่อนๆท่านใดไม่ออกไปเที่ยวเกาะ จะเที่ยวอะไรได้บ้างไปเราไปชมด้วยกันน้ำตกร้อนคลองท่อมเราเข้ามาอย่างด้านในแล้ว ปกติก็ ถ้าจะเป็นช่วงวันธรรมดาก็คงจะสามารถเข้ามาจอดรถข้างในได้เราก็จะมีนิทรรศการ ต่างๆให้เราได้ชมกัน เราได้มี ให้สรงน้ำพระอีกแล้ว นี่น้ำตกร้อนอยู่ทางด้านในเดินไปประมาณสี่ร้อยเมตร เราก็มาสรงน้ำพระกัน เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและเพื่อนๆที่ชมรายการ เขาจะมีนิทรรศการนะ เป็นรูปน้ำตกมาให้เราได้ชมกัน อ่า สวยงาม ที่นี่ปิดหกโมงเย็นนะครับ เวลาที่ผมมาตอนนี้คือ สามโมงครึ่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หกโมงครึ่งก็มีเวลา หนึ่ง สอง สาม สองชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น ไปกลับ ก็คงไม่ไกลสักเท่าไหร่ ทางเดินก็ โอเคนะ เป็นถนนลาดยางมะตอยแล้ว เดินเรียบๆ ไม่ลำบาก ก็สามารถ เล่นน้ำได้นะ ที่นี่เล่นน้ำได้ มีจุดเล่นน้ำให้ มี เก้าอี้ มานั่งรอมานั่งเล่น แล้วก็ป้าย เซลฟี่ น้ำตกร้อน <laughs> เป็นอย่างไร ยังไม่เคยเห็นน้ำตกร้อน มีป้าย ให้เราได้ชมกัน ทางเข้าน้ำตกร้อน สามร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็บ่อสปา สองร้อยสามสิบ เมตร ห้องน้ำ ห้าสิบ เมตร อ๋อ น่าจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เดินไปทางนี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก็คงมีทางเดินไปนะ แต่เราจะไปน้ำตกกัน <laughs> ตาก็ไม่ดีอยากจะอ่านหนังสือ <laughs> เรียนจบป หก มาหรือเปล่าเนี่ย CHAINAT on Tour <laughs> ก็มีเพื่อนๆกัน เดินกลับมากันแหละ คงมากันตั้งแต่กลางวันแล้ว เดินมาประมาณหนึ่งประมาณสามร้อยเมตร ก็จะเจอ บ่อ บ่อน้ำใหญ่ๆบ่อหนึ่ง <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่า มีน้ำไหม <laughs> ทางนี้นะ เขากำลังสูบน้ำเข้ามา ให้สามารถมาแช่ตัวแช่อะไรกันได้ ตอนนี้น่าจะทำความสะอาดกันอยู่ ล้างบ่อ ก็คงสูบน้ำจากธรรมชาตินั่นแหละมาลง <laughs> ก็คงต้องเดินไปดูอีกบ่อนึง บ่อนี้ยังเล่นไม่ได้ ยังไม่ถึงน้ำตกร้อนนะ ค่อยๆเดินไปชมกัน ด้านนี้ก็มี น้ำตกร้อน ให้เรามาเซลฟี่ถ่ายรูปกัน แต่ก็น้ำมีไม่มากสักเท่าไหร่ <laughs> สามารถลงไปแช่กันได้ มีทางเดินมีอะไรอย่างนี้เป็นน้ำ ลองแตะ น้ำดูสักหน่อยนึง อืมร้อนประมาณอุ่นๆไม่ได้ร้อนมากนะตรงนี้ มีป้าย เซลฟี่อยู่ตรงนี้ให้เรามายืนถ่ายรูปกัน ห้องน้ำก็อยู่ทางด้านนี้นะเผื่อใครจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรก็อยู่ทางด้านนี้มาเจอบ่อที่สอง สามารถน้องๆหนูๆมาสามารถมาเล่นน้ำกันได้ อืม ก็ น่าจะสนุกดีนะ น้ำตกร้อน สระนี้ก็คงเป็นสระร้อนๆ <laughs> ลองเอามือแตะดู อึ๊บ โอ้ อันนี้ร้อนกว่า ร้อนกว่าทีแรก <laughs> อันนี้ร้อน เรียกว่าอุ่นๆมากเลย เอามือขึ้นมาก็ชาๆเหมือนกันนะ <laughs> มาทำสปากัน น้องๆหนูๆก็ มาเล่นน้ำกัน ก็คงลึกพอสมควรนะ เออ ต้องลองดู ลองยางคาดูก่อนนะน้องๆจะเล่นน้ำเราก็เดินเลยเข้าไปข้างหลังกัน ไม่แน่ใจว่า ไอ้เจ้าตุ่งตัวน้ำตกมันอยู่ตรงไหน <laughs> คงจะเดินไปเรื่อยๆ เดินตามทางที่เขาเดินออกมากันเนี่ย แล้วก็คอยสังเกตดูป้าย <laughs> ยังแต่ยังไม่เห็นป้ายนะ ข้างในมีร้านค้าสวัสดิการนะ สามารถมาดื่มน้ำดื่มอะไรได้ อยู่ทางด้านนี้ น่าจะมีอาหารขายด้วยนะ อยู่ทางด้านใน ร้านค้าสวัสดิการ ในส่วนทางของด้านในก็ จะเป็นทางเดินเล็กๆแหละ เป็นปูนผสมกับ หินกรวด เป็นหินภูเขาอย่างนี้นะ ให้เดินเข้ามานี่แสงน้อยแล้วเพราะว่ามันมีเมฆฝนมา แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีฝนตกหรือเปล่า ก็มีคนมาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลย แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนที่สระมรกต <laughs> ที่สระมรกตนี่โอ้โห ยังตรึม <laughs> เป็นที่ยอดฮิต นี่ เราก็มาถึงน้ำตกร้อนกันแล้ว <laughs> อ่า โอ้อยู่ใกล้ๆนี่ได้ไอร้อนเลย ฮะ นี่ไอร้อน น้ำอยู่ทางด้านนี้ ลองเอามือไปจุ่มดู มืดๆจะเห็นหรือเปล่า อ่าอุ่นๆไม่ได้ร้อนมาก อ่ะไม่ได้ร้อนขนาดแบบ เราไปเล่นน้ำพุร้อนฝางหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะที่นั่นจะร้อนกว่า ก็เป็นชั้นๆอย่างนี้นะ ให้ลงเล่นน้ำ สามารถมาเล่นน้ำกันได้ <laughs> มีน้องๆมาเล่นน้ำกัน นอนแช่น้ำเล่นกัน มีชั้นลงไปทางด้านล่าง ไปถึงด้านล่างเลย ด้านบนก็เป็นแอ่ง อ่า เป็นแอ่งน้ำประมาณอย่างนี้ ใครไม่เคยเห็นน้ำตกร้อน มันคงเป็นน้ำพุร้อนอะไรครับ ไหลมาจากทางต้นน้ำนะ อยู่ทางด้านนี้มีป้ายเช็คอิน น้ำตกร้อน <laughs> อยู่ทางด้านนี้ เออ สวยงามดี ไม่รู้ว่า เราจะข้ามฝั่งไปได้ไหม นี่ก็คือต้นน้ำของน้ำตก ไหลมาจากทางด้านนี้นะ มันมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติแหละแต่ก็ไม่แน่ใจว่า เดินไปตรงไหนกันได้บ้าง อ่า สวยงามนะป่าธรรมชาติก็เป็นลำธารน้ำตก เล็กๆไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่นะ <laughs> มีทางเดินข้างล่างแล้วเราค่อยไปชมกัน แต่ตอนนี้เรามาชม ความสวยงามของ น้ำตกร้อนกัน <laughs> น้ำตกร้อนคลองท่อม สวยงามดีนะ เออมีคนมาเล่นน้ำตรงนี้ เออมาถ่ายรูปมาเซลฟี่ถ่ายรูปกัน อ้าวชื่นตาชื่นใจ อยู่บ้านเราไม่มีน้ำตกร้อน อยู่บ้านเราไม่ไม่ไม่ลงน้ำตกก็ร้อน <laughs> อากาศร้อนอยู่แล้ว เออสวยงามดีสวยงามดีน้องๆมาเล่นน้ำกันพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ น้ำก็ค่อนข้างจะใส สวยงามเลยทีเดียว ด้านนี้ก็มี ทางเดินให้เราไป เราลองเดินไปชมกันเผื่อจะได้ มุมภาพที่สวย หรือมุมภาพที่เราอาจจะ มองไม่เห็น <laughs> อ่า เป็นทางเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติหรือเปล่า ผมเห็นมีทางเดินไล่ไปแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนเหมือนกัน <laughs> ตรงนี้เป็นระเบียงเฉยๆนะ เดินได้ไม่เท่าไหร่ ผมก็สามารถที่จะมาดูน้ำดูอะไรได้ อ่า สวยงามไหม น้ำตกร้อนคลองท่อม ก็มีสายน้ำไหลไปทางนู้นน่ะ แล้วทางนี้ก็เป็นตัวน้ำตก อ้าวสวยงามไหม อ่าตรงนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ น้ำตกคลองท่อม ไม่ใช่ CHAINAT ON TOur พาเพื่อนๆมาชมกันก็เป็นน้ำตกเล็กๆไม่ได้เป็นน้ำตกใหญ่อะไรมากนะ ก็พอเห็นว่าไหลเป็นน้ำตกอันสวยงามแล้วก็มาแช่น้ำ เป็นอ่างสปาไปในตัว หรือว่าเป็นบ่อออนเซ็น อ่าสนุกดี ได้บรรยากาศ อ๋ออาจจะเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนได้ชมกัน เพราะว่า ไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะ เดี๋ยวผมจะลองหาจุดอื่นหรือว่าสามารถที่จะเดินไปถ่ายตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ก็มีทางเดินไป ข้างล่างไม่ไม่แน่ใจว่ามี น้ำตกมีอะไรให้เราได้เข้าไปถ่ายหรือเปล่า เราต้องเดินไปดู <laughs> มาถึงเราต้องเดินไปดู แต่ผมเดินออกมาจากตัวน้ำตกร้อนแล้วนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าข้างล่างมีที่เล่นน้ำกันไหม น่าจะมีนะ เห็นน้องๆหนูๆเดินไปเล่นกัน แล้วก็เดินลงมา เป็นทางประมาณแบบนี้ ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ก็ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็มานะ แต่ถ้า มีเวลาน้อยก็ไปที่อื่นก็ได้ครับ ไปที่เที่ยวที่ใหญ่ๆอ่ะไป ไปสระมรกตอ่ะประมาณนี้จะดีกว่า ที่นี่ถ้าเวลาเหลือจริงๆนะ ค่อยมา เพราะไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีอย่างที่ผมถ่ายเพื่อนๆได้ชมกัน ตรงนี้ก็มีฝายเป็นน้ำตกน้อยๆตรงนี้ มันมีต้นไม้ ฝางลำธารอยู่ ก็เลยกลายเป็นน้ำตก <laughs> สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> น้องๆหนูๆเล่นน้ำกันอย่างหนุกหนาน เราเดินไปดู น้องๆเขาเล่นน้ำกัน <laughs> เอ้าโรคจิตซะแล้ว CHAINAT on Tour ไปดูเด็กๆเล่นน้ำ <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> หน้าที่คือต้องมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน <laughs> มีทางลงเล็กๆ อยู่ทางด้านนี้ เดินลงไปเล่นน้ำได้ ตรงนี้น้ำไม่ลึกสักเท่าไหร่ อ่า ปึ๊บ อ่าเหยียบไม้เป็นบันไดไม้ออดแอดออดแอดอยู่ตรงนี้ มีขี้โคลนด้วยนะ <laughs> ระวังกันให้ดีลื่น อ่า สวยงามไหม มีน้องๆหนูๆมาเล่นน้ำกัน อ่า อยู่ตรงนี้ อ่าเป็นไง น้ำตกน้อยๆสวยงาม <laughs> มานั่งเล่นอยู่ตามขอนไม้ สนุกไหมจ๊ะ สนุกไหม <laughs> ยิ้มเราไม่ควรรบกวนน้องมากนะ ไปทางข้างหลัง น้องๆก็เล่นน้ำกันตูมตามตูมตามอยู่ทางด้านนี้ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจ ให้แก่เด็กๆหนูๆน้องๆหรืออย่างผู้ใหญ่ มานั่งเล่นได้ ก็ไหลไปทางน้ำตกร้อนอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ไหลไปชนจำหนด ไปชนกันที่เดียวกันก็เป็นสระให้มา แช่ตัว แช่น้ำกัน <laughs> <laughs> ทำสปาน้ำไปในตัว ออนเซ็น <laughs> ออนเซ็นไทย <laughs> แต่มันญี่ปุ่นมันร้อนกว่านี้นะ
ของเราแค่นี้ก็พอแล้วเมืองร้อน ญี่ปุ่นมัน
<laughs> ไม่ต้องแช่ก็ร้อนอยู่แล้ว <laughs> น้องก๊อฟมันนั่ง แช่น้ำอยู่ทางนี้ กำลังตัดสินใจว่าจะลงดีหรือไม่ลงดี <laughs> น้ำ อุ่นๆ อุ่นๆ ไม่ได้ร้อนมาก แช่ได้แต่ก็ ไม่ได้ร้อนขนาดแบบ น้ำพุทางภาคเหนือนะ น้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ยแถวแถวนั้นจะร้อนกว่า อ่าก็พอ มาแช่ขาแช่อะไรกันได้ อ่าถือว่าทำสปาไปในตัวเราก็เดินสวนกับเขา ไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติกัน ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนได้บ้างนะ ทางออกก็ไปทางนี้เหมือนกัน อืม น่าจะมีทางให้เราเดินไปชมอะไรได้บ้าง เผื่อคลิปมันจะสั้นเกินไป <laughs> มาเดินด้วยกันพาเพื่อนๆมาเผื่อจะหลงป่าตามกัน <laughs> นี่ ก็เป็น น้ำตกธรรมชาติ มีฝายเป็นเรียกว่าเป็นฝายน้ำประมาณอย่างนี้นะ เออสวยงาม ให้เรามาชมกันแต่ตรงนี้เขาห้ามเล่นน้ำนะครับ ก็สวยงามดี เป็นอีกที่หนึ่งที่มาเรามีธรรมชาติอย่างนี้นะ น้ำก็เป็นน้ำร้อนเป็นน้ำพุ <laughs> มาจากไหนไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูว่ามีต้นน้ำหรือเปล่า เราเดินกันชมกันไปต่อ เราเดินกันไปต่อ <laughs> เริ่มแล้วเหนื่อย เริ่มรวนแล้ว ไม่รู้ระยะทางขนาดไหนนะ มันจะเป็นลำธารต้นน้ำหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ต้องเดินไปชม มีทางแยกหลายทางเหมือนกัน ซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> ต้นชมพูน้ำ อืม อีทางนี้ อ่าสวยงามนะ ทางนี้ก็มีอีกหนึ่งทาง ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน คงจะทะลุกันได้อะ ไป หลงก็หลงด้วยกันนะ <laughs> แต่ก็เป็นทางเดินไม่ได้เดินยากนะเพราะว่า ไม่ใช่ทางขึ้นเขา ระยะทางก็ไม่รู้ว่า กี่เมตรนะ เพราะว่าไม่เห็นป้าย โอ้ สวยนะ ว่าตรงนี้น้ำใสมากว้าว ใสมาก ไหลมาจากทางด้านบน ไหลมาจากทางไหนเราต้องเดินไปชมกัน ดูว่าไหลไปข้างล่าง <laughs> ได้ยินเสียงคนอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้ว อีกสองชั่วโมงถึงจะปิด <laughs> เราก็เดินไปชมความสวยงาม ซึ่งมีหลายแยกหลายทางเหลือเกิน <laughs> ตรงนี้ก็มีอีกสองแยก <laughs> เราก็เดินเป็นแนวตรงไปก่อนกันแล้วกัน ขากลับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไป ไปด้วยกัน เดินมาตรงนี้มีเขียนป้ายว่า โครงการต้นไม้อัจฉริยะภายในสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกร้อน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานส่งเสริมการท่องเที่ยว สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบล คลองท่อมเหนือ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ <laughs> ไม่รู้มาโผล่ตรงไหนเหมือนกัน <laughs> เห็นมีคนอยู่ทางด้านบน ก็มีทางขึ้นเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงไหน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นทางออกหรือเปล่า เดินมาเดินไป ออกมาเฉย หรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะ <laughs> น่าจะเป็นทางออก อืม จบการทัวร์ <laughs> สำหรับวันนี้ นึกว่าจะได้เดินไปต้นน้ำตก ผลการสำรวจศึกษาทางต่างๆแล้วก็มีเท่านี้แหละ <laughs> ที่เราเดินผ่านมาก็รอบหนึ่งแล้วเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเดินประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร มันก็จะเดินไปถึง ตรงทางแยกตรงห้องน้ำสอง ซึ่งจะเดินแล้วก็เดินออกทางขวาไปนะ มันก็จะเป็นน้ำตกร้อนที่ผมพาเพื่อนๆไปชมกันมาแล้ว <laughs> สิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งประการใดหรือว่าคลิปภาพไม่สวยหรือว่าเนื้อหาไม่เหมาะสมยังไงก็ต้องกราบขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ CHAINAT on Tour ให้ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป <laughs> ก็มีความสวยงามเดี๋ยวเราต้องรอนั่งรอน้องก๊อฟกันก่อน น้องก๊อฟยังไม่มา เดี๋ยวรอกันสักพักหนึ่ง <laughs> มีน้องๆเดินกันมาเหนื่อย ถ้าเดิน เดินกลับมาตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาติกลับมา มันจะเหนื่อยน้อยกว่า ที่เราเดินตอนขาไป มันจะเป็นถนนนะ เรียกได้ว่ามันเป็นถนนทางเดินลงไป แล้วเวลาขึ้นเนี่ย มันต้องเดินเดินขึ้นเนินมา แต่ถ้าเดินมาทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ย มันจะเดินเรียบๆมาตลอด แล้วก็มาขึ้นบันไดประมาณสิบกว่าขั้น แค่นั้นเอง ตรงที่เราเดินขึ้นมาตรงเมื่อกี้นี้นะ ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไร ก็ออกมาถึงตรงจุด เขาเรียกจุด จุดหอประชุมเนาะ ส่วนตรงนี้เขาจะมีห้อง ห้องละหมาด ทางด้านซ้ายมีห้องละหมาดทำพิธีกรรมต่างๆ แล้วก็เป็นจุดที่มีป้าย บอกสถานที่ว่าไปไหนมาไหนมั่ง ข้างข้างในก็มีห้องน้ำแล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการคอยบริการนะ อย่างที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว ส่วนทางอื่นเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เป็นน้ำตกร้อนเล็กๆ ให้เรามาเที่ยวมาชมกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I think you might be right. I'm thinking maybe I'm way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time looking into your eyes. Swear I've been aching, I've been waiting for you all my life. This must be what love feels like. You got me high as a satellite. All that I know is I.